กำลังจะแต่งงานกับฝรั่ง เจ็ดสิบ อัพ ป่วยหนักกำลังจะจากไป หนูควรจะไปดูแลเขาดีไหม ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เอ่อกำลังจะแต่งงาน คือเดินเรื่องแต่งงานอยู่อยู่ในขั้นตอนตอนเนี้ย คือน้องเขาบอกว่าพี่ถ้าวีซ่าออกวีซ่าแต่งงานออกเนี่ย หนูจะไป เอ่อ ไปหาเขาดีไหมไปดูแลเขาดีไหมเพราะฝรั่งคนนี้กำลังจะจากไป ทุกคนเรื่องแต่งงานไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไม่ได้แต่งแน่นอน เพราะฝรั่งคนนี้ป่วยหนัก เอ่ออยู่ในโรงพยาบาล ทางญาติฝรั่งก็ติดต่อมาบอกว่าเออเธอไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะว่าเขากำลังจะจากไปตอนนี้เขาไม่รู้สึกตัว ไม่สามารถติดต่อฝรั่งคนนี้ได้ ก็ญาติเขาก็ได้ส่งรูปส่งอะไรของฝรั่งที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย มาให้ดู คือน้องก็เครียดมากเสียใจมากคืออยากจะไปเยี่ยมอยากจะไปดูแลเขา ก็กำลังจะแต่งงานกันก็คือก็ก็รักกันนะทุกคน เอาแต่น้องขาพี่บอกนิดนึงนะ รักหนูต้องมีสติ หนูจะไปดูแลเขายังไงคะ หนูยังไม่ได้แต่งงานกับเขากำลังเดินเรื่องแต่งงาน ถ้าวีซ่าออกหนูจะไปดีไหม ใครจะ support หนู หนูมีเงินไหมคะ ถ้าหนูไม่มีเงินหนูก็ไปไม่ได้ ถ้าหนูมีเงินส่วนตัวของหนูหนูอยากจะไปไปเที่ยวประเทศไหนก็ได้ ถ้าเรามีเงินแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราจะไปด้วยฝรั่ง support เราเนี่ย มันก็ไม่ได้ไงคะ มันก็ไม่ได้ ถ้าถามพี่นะ ก็ได้แต่ภาวนา ขอให้มีปาฏิหาริย์ให้เขาเอออาการดีขึ้น แล้วก็หายไวๆ ก็ได้แต่เท่านั้น ถ้าถามว่าวีซ่าออกหนูจะไปดีไหม หนูจะมาเคว้งได้ยังไงคะ อืม หนูต้องมีสติ โอเค พี่เข้าใจหนูรักเขา หนูกำลังเดินเรื่องแต่งงาน ถ้าวีซ่าออกหนูอยากจะไปหาเขา อยากจะไปดูแลเขาด้วยความรักกัน ถ้าไม่รักกันก็จะแต่งงานทำไม อันนี้พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ แต่เราต้องมีสติ ที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ เขาเป็นฝรั่งเขาอยู่ประเทศเขา เราต้องมีวีซ่าถึงจะไปประเทศเขาได้ เราต้องมีคน support เพราะเราไม่ได้มีเงินของตัวเอง ฉะนั้นหนูอยากจะไปดูแลเขา เราต้องดูแลตัวเราก่อน ตอนเนี้ยถึงวีซ่าออกหนูก็ไปไม่ได้ หนูจะไปยังไง หนูจะใช้เงินตรงไหน หนูจะใช้ชีวิตยังไง แล้วไปใครจะมารับหนู ญาติพี่น้องเขาบอกไม่ต้องมา เขาบอกว่าไม่ต้องมา ถ้าอยากรู้อาการของสามีหรืออะไรเงี้ย เราก็ติดต่อถามเขาไปได้ว่าเออตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่ แต่ว่าถึงขนาดเดินทางไปอ่ะ อย่าไปเลยค่ะลูกนะ อย่าไปเลย เอ่อ เรื่องนี้พี่ก็เสียใจด้วย พี่แนะนำได้แค่นี้เนาะ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเรื่องนี้คือว่าแฟนน้องเขาป่วย แล้วก็คือ คือติดต่อไม่ได้มาเป็นเดือน ในขณะที่เดินเรื่องแต่งงานเนี่ยน้องเขาก็เออลำบากเออลำบากใจนะ เกิดอะไรขึ้นนะอะไรเงี้ย แล้วญาติเขาติดต่อมา แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเออเนี่ยฝรั่งคนนี้ป่วยหนัก คือกำลังจะจากไป หมอบอกว่า คือเขาไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ก็สายระยงระยางเต็มไปหมดนะนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับเออถ้าเราจะแต่งงานกับฝรั่งวัยเกษียณอ่ะ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะทุกคน พี่จะบอกให้ ก็อันเนี้ยในเมื่อเรื่องมันเกิดอย่างเงี้ย หนูก็ต้องทำใจนะ มันเป็นโชคร้ายของเราที่เราจะกำลังจะแต่งงานแล้วเรามาเจออย่างนี้ ก็สำหรับพี่พี่ก็บอกน้องว่าอย่ามานะแต่สำหรับน้องๆคนอื่นที่เข้ามาฟังเรื่องนี้อยากจะแนะนำน้องเขาว่ายังไงเพราะตอนนี้น้องเขากระวนกระวายใจมากเลยวีซ่าก็กำลังจะออกเขาบอกว่าอีกไม่นานนี่แหละไม่เกินเดือนหนึ่งก็จะออกแต่เขาก็ลุ้นว่าเขาถ้าวีซ่าออกเขาจะไปหาแฟนเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาจะไปได้ไหมเขามีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะเขาบอกเออเพราะว่าแฟนเขาส่งเงินมาให้สำหรับซื้อตั๋วเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแค่ตั๋วเครื่องบินอ่ะอืมมีแค่ตั๋วเครื่องบินอ่ะอย่างอื่นไม่มีอ่ะแล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วจะไปยังไงอ่ะพี่สำหรับพี่เนี่ยพี่คิดว่าจะมายังไงอ่ะหนูจะมายังไงเนี่ยมันอย่ามาเลยถ้าถามพี่เนี่ยอย่ามาเลยเนาะอย่ามาเลยรอฟังข่าวอยู่ที่ประเทศไทยดีกว่าเพราะมันเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนั่งรถไฟรถเมล์มาหาเขาแล้วก็กลับบ้านเราคือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายแล้วเรามาอยู่ที่เนี่ยภาษาเราก็ไม่เก่งเราก็จะต้องมีคน support เราในเมื่อเขาไม่สามารถ support เราได้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราต้องคิดนะคะลูกเราต้องคิดนะว่าถ้ามาแล้วลำบากเราเราไม่สามารถที่เราบอกว่าเราจะไปดูแลเขาเนี่ยเราไม่สามารถดูแลเขาได้โรงพยาบาลที่นี่เขาไม่ให้หนูเข้าไปนอนนะคะลูกเขาไม่เอาเอาเรื่องจริงเลยเขาไม่ให้หนูเข้าไปนอนเฝ้าไม่ใช่ค่ะอืมเขาให้เยี่ยมเป็นเวลาแล้วเขาก็ไม่ได้ให้หนูไปนอนเฝ้าไปไปอย่างงู้นอย่างนี้ก็ก็เยี่ยมเป็นเวลาถ้าเกิดว่าหนูมีเงินส่วนตัวมีค่าตั๋วเครื่องบินแล้วถ้าวีซ่าออกแล้วมีค่าตั๋วเครื่องบินมีเงิน support ตัวเองถ้าญาติเขายอมที่จะไปรับเราญาติเขายอมที่จะให้เออเราไปอยู่บ้านเขาแล้วเราจะไปดูแลแฟนเราเนี่ยก็ลองถามเขาดูว่าได้ไหมแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ๊ยอย่ามาแต่เขาบอกแล้วว่าเขาอย่ามาเลยน้องเข้าใจคำว่าอย่ามาเลยไหมฝรั่งเนี่ยถ้ามันพูดว่าอย่ามาเลยนี่มันไม่ต้อนรับเรานะอืมแฟนเราอาจจะผูกพันกับเราอยากแต่งงานกับเราแต่ญาติเขาหรือพี่ญาติพี่น้องเขาไม่ได้ผูกพันกับเรานะเขาจะไปอยากเอาเรามาเพื่อว่าอืมเพื่อให้เราไปเยี่ยมแฟนเราแล้วก็ต้อง support เราเรื่องที่อยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ทำนะเขาไม่ทำฝรั่งเขาไม่ทำนะมันไม่เหมือนประเทศไทยนะที่ว่าเออแฟนเราป่วยเราไปพักบ้านญาติเขาแล้วก็ไปดูแลแฟนอันนั้นประเทศไทยลูกประเทศไทยต่างประเทศไม่ใช่ต่างประเทศนี่เราจะไปพักบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้าส่งเดชนี่ไม่ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อนบางบางคนนะเขาไม่ให้ใครพักบ้านเขาเลยไปพักโรงแรมบ้านเขาไม่ใช่โรงแรมคนที่นี่เขาจะเอ่อเช่าห้องอยู่เช่าบ้านอยู่สำหรับพออยู่อย่างสมมุติเขาอยู่สามคนมีพ่อแม่ลูกเขาก็จะมีห้องลูกห้องเขาห้องครัวห้องน้ำห้องรับแขกเท่านั้นเขาจะเช่าพอดีพอดีถ้าเขามีลูกสองคนเขาก็จะไปเช่าไอ้ห้องที่มันใหญ่หน่อยที่มีห้องห้องเด็กสองสองห้องอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเขาจะไม่มีพื้นที่เหลือว่าเออบ้านอย่างอย่างบ้านเราประเทศไทยเนี่ยก็จะมีห้องรับแขกเอออย่างใครมาก็สามารถที่ไปนอนตรงนั้นได้ตรงนี้ที่นี่เขาไม่ใช่อืมที่นี่เขาไม่ใช่บางบ้านเขาไม่ต้อนรับใครด้วยถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราจะไปบ้านเขาโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยเขาไม่ให้เข้าบ้านเขาด้วยซ้ำอืมเราต้องนัดเขาก่อนเราต้องบอกเขาก่อนขออนุญาตเขาก่อนอันเนี้ยในในเมื่อญาติเขาบอกว่าอย่ามาเลยเพราะว่าฝรั่งป่วยกำลังรอการจากไปส่งรูปไปให้ดูอะไรไปให้ดูแล้ว เขาบอกให้หนูหยุดการ เอ่อ ทำวีซ่าทั้งหมด คือถึงแม้วีซ่าออกก็ไม่ต้องมา เพราะมาไม่ได้แล้ว มันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาพูด อืม อันนี้คือเขาไม่ต้อนรับเราแล้ว เราไม่ต้องหวังว่า อุ๊ย เราจะมาดูแลแฟน เราก็ดูแลไม่ได้หรอก ถ้าเขาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าอยู่ห้องอันนี้ เขาก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว อืม เขาต้องปลอดเชื้อ อืม ถ้าให้เยี่ยมจริงๆอ่ะ คนที่นี่เอางี้นะ เขาจะต้องลงชื่อนะ ว่าให้ใครเยี่ยม ไม่ใช่อยู่ๆเราจะเดินทาง อุ้ยตายแล้วเราได้ยินข่าวว่าเพื่อนฉันป่วยอย่างเงี้ย ฉันไปเยี่ยม ฝรั่งบางคนอ่ะ เขาต้องลงชื่อให้ไปเยี่ยมนะ เขาไม่ให้ใครไปเยี่ยมเขาง่ายๆ เราเป็นใครอยู่ๆจะไปขอเยี่ยมผู้ชายคนนี้ เธอเป็นใครเหรอ อย่างนั้นอย่างนี้มันต้องมีหลักฐานมีอะไรนะ มันไม่ใช่ง่ายๆ ก็ทางที่ดีก็อยู่บ้านเรานั่นแหละลูก รอฟังข่าวนะ ไหว้พระสวดมนต์ไปเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ช่วยเขาไม่ได้อะ ภาวนาให้เขาหายวันหายคืน เกิดเขา เอ่อ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แล้วเขาอาการดีขึ้น แล้ว เอ่อ กลับมาดีขึ้นพูดคุยกับเราได้ ก็จะดีสำหรับเรา และสำหรับเขา ก็ภาวนาให้เป็นแบบนี้ไป ให้มันไปในทางที่ดี เป็นกำลังใจให้กับตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปหาเขาแล้วไปเป็นกำลังใจให้เขา กลายเป็นว่าจะไปหาเขาไปเป็นกำลังใจให้เขา กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปหาความลำบากให้ตัวเองที่เราไม่รู้จะไปเคว้งตรงไหนอะไรตรงไหน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กับการที่มาเมืองนอกโดยไม่มีใคร support เรา ถ้าเราไม่มีเงินของตัวเอง ถ้าหนูมีเงินตัวของตัวเอง support ตัวเองขอวีซ่าด้วยตัวเองได้อะไร หนูไปพักโรงแรมไหนก็ได้ ถ้าหนูมีเงิน อืม แต่ถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่ได้อะหนู ก็พี่ก็แนะนำได้เท่านี้ เอาน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังนะ น้องๆแนะนำน้องเขาหน่อย น้องเขากำลังเศร้าใจ คือ คือแฟนเขาป่วยหนัก ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟื้นแล้ว คือญาติเขาบอกมาแบบนี้เนาะว่ากำลังรอวันจากไปอย่างเดียวเท่านั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นพลังบวกให้กันและกัน ถ้ามีอะไรดีๆแนะนำน้องเขา คือน้องเขาถามว่าหนูควรมาไหม ทุกคนเข้ามาตอบหน่อยนะคะ หนูควรมาไหม แต่สำหรับพี่อ่ะ พี่บอกว่าอย่ามาเลย อย่ามาเลย เพราะว่ามันจะเป็นความลำบากสำหรับเรา มันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่มาเมืองนอก เอ่อ โดยที่ไม่มีใคร support เราอะ เพราะว่าคนที่จะ support เรากำลังนอนรอการจากไปอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ไม่สามารถจะสั่งเสียคนนู้นคนนี้ เธอไปต้องไปดูแลเขานะ เธอไปรับเขาทีงั้นงี้ คือเขาทำไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขาไม่รู้สึกตัว ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ช่วยแนะนำกันดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันน้องเขาเครียดมาก แล้วก็เศร้ามากนะคะ ตอนนี้เขาแค่เขียนมาถามพี่หนูจะทำยังไง หนูควรไปดีไหม ฝรั่งอยู่เยอรมันนะคะทุกคน ฉะนั้นก็พี่เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้ๆนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องรักตัวเองก่อน เราต้องมีสติ ไม่ว่าฝรั่งคนนั้นจะจากไปหรือว่าเขาจะกลับมาดี เราก็ค่อยๆคิดนะ ค่อยๆตัดสินใจ อย่าไปคิดว่าอุ๊ยเขาจากไปแล้วหนูจะอยู่ไม่ได้ หนูจะทำยังไง ชีวิตเราต้องเดินหน้า หนูอายุยังน้อยค่ะ น้องคนนี้อายุสี่สิบค่ะทุกคน น้องเขาอายุสี่สิบ ฉะนั้นเขาโชคร้ายที่มาเจอเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่กำลังจะแต่งงานนะ เป็นความโชคร้ายของน้องเขาให้กำลังใจกันนะคะทุกคน อย่าด่าอย่าว่ากัน เพราะว่าเขากำลังเศร้าอยู่อย่างเราอย่างเขาเราต้องเข้าใจเขานะคะ ฉะนั้นพี่ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเขาค่ะ เข้าให้กำลังใจน้องเขานะคะ ขอโทษทีบางครั้งอ่ะพี่จะพูดภาษาไทย พี่ก็จะพูดมั่วเออบางทีมันนึกคำไทยนึกยาก พูดไม่ทัน ใจนึกอย่างหนึ่งแต่ว่า เออ คือสมองสั่งงานอย่างหนึ่งแต่ว่าบางทีพูดออกมาอีกอย่างหนึ่งก็ขอโทษทีถ้าพี่พูดผิดพลาดอะไรไปบ้าง ก็ให้อภัยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ